สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟซี
สวัสดีครับ
โอ๊ดเยาชาแนลนะคะ
สวัสดีครับผม
วันนี้ก็มาทำกับข้าวอีกแล้วพี่น้อง
เมนูอะไรคะ
ตอนนี้กำลังทำเมนู
เมนูอย่างเจ้าเมนูอย่างนั้น
ไข่ผัดแตงแตงผัดไข่เอียงกับลูก
ผัดไข่ใส่บักแตง
เออ
เออ ว่าสันไหม
เฮ้ย ข้าวกระเทียมใส่ก่อนก็น้ำมันนะคะเนาะ มาดูใกล้ๆค่ะ เห็นไหมลูก อือหือ เดี๋ยวกระเทียมเจียวกระเทียมหอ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 มแล้วเขาก็จะเอาไข่ลงด้วยกัน
สุดยอด
สุดยอด
ช่วงนี้ก็ไป
ว้าว
มีอยากจะมีคลิปกับข้าวบ่อยๆนะครับเพราะว่ากินทางแนวอยากอุดมสมบูรณ์ไปหนา
แต่สิวันไปหนาพี่น้องเอ้ย
ปานนั้นจากจอยดิ
บ่จอยดอก
ปานนั้นครับพี่น้องมีสูตรได้นี่เลยกินเลยกินแล้วพร้อมดิ
เอากะสิแบบว่า
ยังว่า เอฟ ซี เขาเหม็นมากเลยเหรอ บ่หอมหรอก
กินอีกแล้วกินอีกแล้วเพิ่นว่า
บ่หอมหรอกจ้าเบิ่งคลิปพวกพี่อะไรมีได้ไปกินดิ แค่นี้
เนื้อเนื้อคนไข่มันเข้ากันได้พี่น้องกับอันอันนี้เนาะ อันไหนบ่นี่อ้วน อันไหน
ได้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 
อันนี้พอ ผ่อนให้หน่อยจ้า อย่าตีเด้อหลายพรเด้อค่ะเด้อ แล้วก็จะข้นไข่ให้มันเข้ากันก่อนกับกับอันกับกระเทียม
อ่า
เดี๋ยวไข่ให้หอมหอมก่อนนะจ๊ะ
เมนูต่อไปมีผักด้วยมีผัก กะเพราด้วย
แล้วก็ใส่แตงจ้า
เชฟเยา
ปรุงรสได้บ้างปรุงรสได้บ้าง
เชฟเยาวเรศ
เอาที่วางก่อน
เชฟเยาวเรศคุณนายเยาวเรศแมนูมาก
ซอสหอยจ้า
โอ้ โหดเถอะวะ
ธรรมดา
โอ้คือจะได้กินฝีมือคุณนายเยาเถอะเนาะ ก็เป็นแต่ได้ไปโรงพยาบาลต้องมาแรง
เอาขึ้นมาจ้ะ ซอสปรุงรสจ้ะโอ้ยไปหนาไม่เนี่ยนิดนึง โอ้ นิดเดียว อ่า
โอ้ อันนี้เขาเรียกอะไรนะไข่ผัด ผัดไข่ใส่บกแตงพี่น้อง ภาษาอีสานเนาะภาษาอะไรเขาผัดผัดไข่ใส่แตงเนาะ
จ้า
ครับผมเป็นเมนูง่ายๆนะฮะ เขาจะสิได้กินพี่น้องเอ้ยมาเลยมากินเลย <coughs> ฝีมือคุณนายเยา
มันก็สิบอกค่ะแก
ห่วยบ่ตัว
เอา
ชาติยังได้กินไปยังบ่บ่นี่
เอาพี่วางจาน
เออ
น่ากินไหมล่ะ
น่ากินอยู่หน้าตารสชาติต้องต้องรอฟังอีกทีนึงนะ
เอา อ้วนก็สิบอกกันแก น่ากินไหมล่ะ ใส่พริกจักหน่อย
จ้า
ในสูตรก็จะเอาใส่ดอกแต่ว่าก่อนอยากใส่จักหน่อย
สูตรได้เนี่ย
ใส่พริกนิดนึงเพื่อเพิ่มสีสันนะจ๊ะ
มีทรงมีสูตรด้วยเหรอ
โอ้ลืมมากุ้งใส่น้ำเนาะใส่กุ้งด้วยนะ
โอ้อาจารย์
ก็เราใส่กุ้งน้ำหนากินเพราะว่าใส่ดอกมัน เลยใครมากแล้ว
ไม่เห็นอย่างเดียว
เอาก็ยังกินอยู่มาเลย
บุเรียนบุเรียนเรียน
เป็นน่ากินเนาะ
เนี่ยต่อมาเนี่ย จะเสียไว้เลยนะ หายไปกี่วะ เอาออกไปทางไหนวะไม่รู้
วัดวัด
เห็นแล้ววะเห็นแล้วเห็นงานไม่เห็น
เดี๋ยวให้แตงสุกก่อนนะจ๊ะ
นะพอไปขี้บ้านที่นะเลย
เดี๋ยวเราบนตอนเทพี่น้อง
มาพี่น้อง
เสร็จแล้วนะคะ
โอ้เฉียบเย้า เฉียบเยาวเรศ
ลงเนี่ยอ่ามันเออ
เฉียบเยาวเรศเยาวเรศ อาหารมื้อนี้จะจำไปจนวัน
อ่ะ บอกครับ
โอ้ใครพอใจเมียเขียนเลย เขียนน้องไม่ผมเขียนแล้วเป็น
เสร็จแล้วนะจ๊ะหน้าตารับประทานไหม
เสร็จแล้วครับหนึ่งเมนูต่อไปเชฟอะไร
เดี๋ยวมาดูเมนูต่อไป
เชฟไหนเชฟเชฟไหน
เชฟโบได้อ่าน
เชฟโอ๊ตนะครับต่อไป ผัดกะเพรากุ้งพี่น้องผัดกะเพรากุ้ง ผัดกะเพรากุ้ง ผัดกะเพรารอสองฮะเดี๋ยวรอชมนะฮะ
ว้าย เมนูที่สองพี่น้อง
เดี๋ยวเรากุ้งสุกนิดนึงค่อยปรุงนะครับ ผัดกะเพรากุ้งครับผม หรือว่าจะเป็นผัดกะเพราเราสองดีแอนนะแอนนะ อ่ะเฮ้ยเฮ้ย ช่วงนี้อยู่กับเชฟโอ๊ตฮะอยู่กับเชฟโอ๊ตฮะหลังจากที่เชฟยอมหมดเวลาไปแล้วนะฮะ ต่อไปก็เจอกับเชฟโอ๊ตครับผม เมนูนี้นะครับผม เมนูแสบดังนะ <laughs> พี่น้องพี่น้อง
เดี๋ยวเจ็บเลย
แสบดังหน่อยอ่า เครื่องปรุงนะครับตอนนี้ เอานะฮะ น้ำตาลนะครับผม รสดีนะฮะ แล้วก็ ผงชูรสนะครับ
ใจอะไร
โอเค เรียบร้อยนะครับ บ้า น่าทานมากเลยนะฮะดูสีหน้าแล้ว น่ากินมาก
เสียงดัง
ครับพี่น้องปุ๊บปุ๊บ สุดยอดครับผม ผัดกะเพราเราสองฮะผัดกะเพราเราสอง อืมหอมกลิ่นกะเพราขึ้นจมูกเลยนะฮะ
เสียงรถไฟ
น่าอร่อยมากเลย น่าอร่อยไหมครับคนถ่าย จะแซ่บป่ะพี่น้อง
ไล่เงี้ยอะไรอย่าง
ฮะ
ไล่เงี้ยนะ
ผมจะเน้นกะเพราเยอะนิดนึงนะฮะเพราะว่ามันจะได้อร่อยอร่อย สูตรผมนี่ไม่ต้องห่วงฮะ
เดี๋ยวมารอชมตอนเทใส่จานนะคะ
โอเคครับ มาครับผมเสร็จแล้วพี่น้อง ขึ้นโต๊ะกันได้เลยนะฮะ เออ น่าทานครับน่าทานไหม
ว้าว ไปพี่น้องไปเสิร์ฟบนโต๊ะไปเสิร์ฟบนโต๊ะ
ไม่ธรรมดา
เจอกันบนโต๊ะเลยนะจ๊ะ
เมนูนี้ผม มาขึ้นโต๊ะแล้วพี่น้อง
พร้อมเสิร์ฟจ้า มาพี่น้องมาเบิ่งหน้าตา
ยั่วๆยั่วๆให้พี่น้องหิว
ว่าเทียแก้วกับปีว่าเฮ็ดซ้ำ
พี่น้องอ่ะยั่วๆพี่น้องพี่น้อง
หิวแห้งนั่นได้กิน
ยั่วๆน้ำลายแตกกันไปเลย อยู่ๆมาโอ้ยทำไมเป็นข้าวกุ้งฝีมือไผ่มันก็เป็นแสบวะ
ไม่ค่อย
ฮะ กินช่วยครับไหม
เขาห่อนพี่น้อง
นี่คนนี้กินช่วยเอา
กุ้งโตบักไงครับพี่น้อง
จ้าบาย สุดยอด <laughs> มาตวนกินไปซะว่า อ่ะคุณแม่กินห้อยของบ่เชื่อมันห้อยของบ่ กินอะไรบ่
อืม
กินได้ยังบ่
จับเนาะ
<laughs> โอเคค่ะแซ่บแซ่บค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ ความสุขเล็กๆน้อยๆที่บ้านสวนนะคะพี่ลุยบอยู่อีกแล้ว
ครับผม อยู่ไปธุระที่กทมนะครับ
ค่ะ คุณต่อมกะกลับบ้านไป ไปนอนบ้านคุณปู
อ๋อโอเค
จะไปสูบน้ำใส่เขาว่าสั่น
อืม
ส่วนมากกี้ก็กำลังวุ่นวายกับคุณย่าอาบน้ำค่ะ เขาก็เลยกินก่อนว่าเขาจะเฝ้าไปแพ็คของนะคะ
ครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง
โอ๊ดเยาว์ ชาแนล
แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามทางโอ๊ดเยาแฟนเพจด้วยนะคะไปกินช่วงเลยเดี๋ยวๆเนี่ยไปแล้ว
หวานหวานหวาน
ขอหอมแม่เขาก็กลับ
คนด่วนคนด่วน โอเคครับผมลาเลยฮะ
แล้วคลิปนี้กะ เอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนนะคะ ไว้พอกันไม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ